สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวง Tarot Augur นะคะ ก็มาแล้วนะคะสำหรับการดูดวงนะคะ เกี่ยวกับความรักประจำเดือนตุลาคม ปี 2563 ค่ะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 17 กันยายนนะคะ จนถึงวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่คุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันย์นะคะ ตามการแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทย หรือว่าโหราศาสตร์ตะวันออกนะคะ คุณก็สามารถรับชมเป็นแนวทางได้เช่นเดียวกันนะคะ ขออภัยชาวราศีกันย์มากๆเลยอ้อมาเลทมากเลยนะคะ เพราะช่วงนี้ อลหม่านมากๆเลยนะคะเนาะจะทำคลิปก็ทำไม่ได้ เนื่องจากว่าสมาธิก็ไม่ดีนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงของ การพักผ่อนนะคะ รักษาสุขภาพเนาะ เพราะนั้นต้องขออภัยในส่วนนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะ ราศีกันย์ค่ะว่าจะเป็นยังไง เปิดหน้าไพ่10 ใบเพื่อลดการเสียเวลานะคะ ทีนี้อาจจะมีประเด็นดราม่าอะไรเกิดขึ้น มีคอมเมนต์ทำไมไม่กรีดไพ่เวลา ดูดวงจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ความถนัดของใครของมันเนาะ สะดวกแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ ขอให้เคารพพื้นที่การทำงานของกันและกันก็พอแล้วนะคะมาดูกันค่ะ มีไพ่อะไรบ้างข้างบนสุดนะคะ 7 ไม้เท้า และเป็นไพ่ Justice นะคะ 5 เหรียญ 6 ไม้เท้าค่ะ 3 ถ้วย 3 ไม้เท้านะคะ 3 เหรียญ 10 ดาบนะคะ เป็น Queen of Cups แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ ตรงนี้มีไพ่ที่อยู่ใน Major Arcana เพียง 1 ใบ นั่นคือไพ่ Justice เป็นระดับแบบเลเวลแบบกลางๆ ไม่ขวาสุดไม่ซ้ายสุด Justice คือความยุติธรรมความเที่ยงตรงนะคะ หรือว่าอาจจะมีแรงมุ่งมั่นแรงปรารถนาอยู่ในตัวเอง แต่เหมือนอดทนรอได้ ทุกอย่างมันค่อยเป็นค่อยไปตามจังหวะที่ควรจะเป็นนะคะ ตามระเบียบแบบแผนนะคะ แล้วฐานตรงกลางน่ะเป็น3ถ้วย แล้วมี3เหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ เลข3ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างเยอะ3ไม้เท้าอีกนะคะ ความเป็น3ถ้วยคือบรรยากาศแห่งความรื่นเริง แห่งความสุขการประสบความสำเร็จ หรือว่าอยู่ในช่วงของการจะได้รับข่าวดี บรรลุเป้าหมายหลังจากที่โอ้รอจนท้อแท้สิ้นหวังแล้วนะคะทีนี้3ถ้วยของชาวกันลัคนากันนะคะ เรียกว่า มันเป็นช่วงชีวิตใหม่ของคุณอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่คุณแทบจะล้มทั้งยืนกับความรักมาแล้วนะคะ10ดาบมันหมายถึงการจบในความสัมพันธ์ ความอกหักหรือว่าคู่รักคนที่คุณแบบ รู้สึกดีมากๆ เขาอาจจะเสียชีวิตนะคะลาลับไปแล้วนะคะ หรือว่าเป็นการล้างลาออกมาแล้วมันมีความรู้สึกที่เจ็บปวดแอบแฝงนะคะ ตรงนี้เป็นไพ่10ดาบนะ เป็นฉะนั้นคุณอาจจะรอคอยอยู่ว่ามันจะมีการ return ไหมกับคนที่เขาเลิกลากับคุณ หรือบางคนที่มีความสัมพันธ์ที่ คู่รักคือแบบน่าจะเสียชีวิตจากไปอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนอยู่ในช่วงของการเศร้าทุกโศกนะคะที่ผ่านมาเนาะทีนี้ความเป็นสามไม้เท้าขึ้นมา Three of Wands ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะกำลังจะก่อร่างสร้างตัวเกิดขึ้นใหม่อีกครั้ง คุณกำลังจะได้รับข่าวดีในเรื่องของความรัก ในเรื่องของเพื่อนในการเข้าสังคมก็ได้ ความเป็นสิบดาบ คือการขาดความมั่นใจ การสูญเสียครั้งใหญ่แล้วทำให้คุณนะคะไม่กล้าเผชิญหน้ากับอะไรทั้งสิ้นนะคะ หรือว่าเป็นการไม่ได้รับความอาจเรียกว่าไม่ได้รับความรักหรือว่าโดนหลอกลวงมา จนหมดหวังหมดสิ้นนะคะ แต่ทีนี้ความเป็นสามไม้เท้าขึ้นมามีคนเข้ามาแหละ หรือว่าโอกาสต่างๆทางการงานและเป็นจุดเชื่อมโยง ที่จะทำให้คนเข้าไปสู่สังคมที่มีคนมากมายในบรรยากาศที่ดีมากๆนะคะ จะได้พูดคุยกับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ผ่านในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือบางคนนะตกงาน มานานมากเลยค่ะว้าเหวอ้างว้างแล้วได้งานใหม่นะคะย้ายงานใหม่มีเกณฑ์ว่า จะไปเจอความรักที่ถูกใจนะคะ ความเป็นถูกใจเป็นอย่าง Queen of Cups ขึ้นมาเนี่ย เป็นคนที่อยู่ในความคิดของคุณละมุนมากๆเลยนะคะ รู้สึกแบบนึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลา หรือเขาคนนั้นอาจจะนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลา เหมือนกำลังได้กลิ่นของความรักเข้ามาในชีวิตของคุณอีกรอบนึง แต่ด้วยสถานการณ์แล้วมันยังมีอุปสรรคค่อนข้างจะเยอะมากๆนะคะ ทีนี้ความเป็นไพ่หกไม้เท้าคือกว่าจะสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้เวลานานมากๆเลย ต้องใช้ความอดทนเยอะ สำหรับคนโสดจะมีการพูดคุยกันต่อเนื่อง ทำความรู้จักแลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่อกัน เหมือนอาจจะได้ไปรู้ความทุกข์ความเศร้าของกันและกันมากขึ้น แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะมีคอมมิชเมนต์ในความเป็นแฟนได้ทันทีนะคะ นี่ความเป็นห้าเหรียญปัญหาของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ความอ้างว้างการมองข้ามคุณค่าของตัวเอง คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ดีมากพอสำหรับคนที่เข้ามา เขาอาจจะดูโดดเด่นเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่ามีคนรอลุ้นดูในความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลา นี่ความเป็นห้าเหรียญเนี่ยการถูกทอดทิ้ง อ้างว้างโดดเดี่ยวนะคะขอให้คุณนะคะ พยายามนะคะโฟกัสมาที่ตัวเองดีๆนะคะห้าเหรียญทุกคนอ่ะไม่ได้ด้อยคุณค่านะคะ เราอย่าประเมินตัวเองต่ำมากจนเกินไป แม้ว่าใครที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยดูถูกเหยียดย่ำคุณนะคะ แต่คุณไม่ควรจะดูถูกตัวเองนะคะเนาะได้เวลาที่เราจะปลุกพลังตัวเองขึ้นมาอีกรอบหนึ่งไพ่ Justice ขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะคะ เพราะนั้นคุณจะเริ่มมีความรู้สึกแบบกลางๆ ไม่ขวาสุดไม่ซ้ายสุดนะคะ เจอกันจากในเรื่องงานนี่แหละ แต่ยังคงความเป็นเพื่อนเนาะยังรักษาความสัมพันธ์สถานภาพแบบ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนที่ถูกใจรู้สึกดีแต่ไม่สามารถออกตัวแรงได้นะคะ เพราะยังเป็นสถานะที่ไม่ถูกต้อง หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ขอใช้เวลาก่อน take time แบบยาวนานมากๆเลยนะคะ แล้วในตัวคุณนะคะ ถ้าเป็นเรื่องการเรื่องงานบางคนนะ ไม่รอหรอกในเรื่องของความรัก รอข่าวดีในเรื่องงานก่อน แล้วความรักค่อยว่ากันอะไรประมาณนี้ นี่7ไม้เท้าขึ้นมา ความรักครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นมี7ไม้เท้าเนี่ย คนที่เข้ามานะคะ เป็น Nine of Pentacles เขาค่อนข้างเป็นคนที่ พร้อมมากนะคะ พร้อมในเรื่องของฐานะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นนักวางแผน นะคะ ประสบความสำเร็จ อายุอาจจะไม่ได้ห่างกันมากมายเนาะ ซึ่งคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ถูกใจของคุณอยู่นะคะ เป็นคนใจดีนะคะ อาจจะมาจากแรงอธิษฐาน ขอพร ร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าคนที่เป็นคนที่รู้สึกแบบเราคุยกับเขาแล้วมันเย็นใจมากๆนะคะ เขารู้ ค่อนข้างจะให้เกียรติกับคุณได้ดีเลยทีเดียว เพราะนั้นในความรักของคุณอ่ะ มันจะเป็นค่อยเป็นค่อยไปนะคะสำหรับคนโสดนะ แล้วอีกเกณฑ์หนึ่งนะคะ คุณอาจจะโสดแบบหรือว่าอาจจะแบบมีปัญหากับความรักอยู่แล้วนะคะ แล้วเข็ดกับความรักไปเลย แล้วมีคนน่ะสนใจคุณมากๆเลย พยายามที่จะเข้ามา ซึ่งดูจังหวะดูอยู่ อาจจะใช้ในช่วงที่คุณกำลังมีความทุกข์ มีปัญหากับชีวิตนะคะ ช่วงชิงโอกาสนี้แหละเข้ามาเติมกำลังใจมาทำคะแนนให้คุณนะคะเนาะ ขอดูคนโสดเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะดูจากไพ่แล้ว Queen of Pentacles นะคะ ค่อนข้างแบบ คือดีนะ ในเรื่องเงินนะคะ หรือความรักนี่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปจริงๆนะ ค่อยๆขยับขยาย คนคนนี้กำลังแบบจะเข้ามาแหละนะคะ อาจจะผ่านในเรื่องงาน การขอคำแนะนำที่ปรึกษา แต่การเข้ามาก็ยังเข้ามาได้ไม่สุด ยังมีอะไรที่บีบความรู้สึกอยู่ เพราะนั้นตัวคุณอาจจะยังเคลียร์ความรัก เคลียร์ความเจ็บปวดที่ค้างคาอยู่ในความรู้สึก ยังไม่ได้ ยังปล่อยไม่ได้ แล้วตัวเขาก็ไม่รู้จะเข้ามายังไงนะคะ ค่อนข้างจะเน้นในเรื่องของการวางตัวนะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่คาดหวังกับความรักเยอะ รักคนยาก แต่เวลาเจอใครที่ถูกใจแล้วเขาก็แบบ ค่อนข้างจะอยากคบนะคะ ไพ่ The World เนี่ยสุดท้ายแล้วก็ยังได้คบนะคะ เป็นคู่ที่น่าจับตามองมากๆเลยนะคะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ หรือเพียบพร้อมเดินทางบ่อยในเรื่องของการงาน รับผิดชอบอะไรเยอะมากๆ ใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะนั้นขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ความรักกำลังเข้ามาในหมวดของความเป็นเพื่อนร่วมงานก่อนนะคะ แล้วค่อยๆพัฒนา ค่อยๆดู ค่อยๆระมัดระวังกันนะคะ เพราะก็ไม่อยากเจ็บช้ำกันทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วความสัมพันธ์ ของคนที่มีคู่ชาวกันลัคนากันเป็นยังไงบ้าง ไหวไหมช่วงนี้นะคะ เอาจริงๆเนี่ย10 ดาบเนี่ย พวกคุณอาจจะมีความห่างกันมากๆ หรือว่า ไม่มีความรักต่อกัน ความรักแบบชู้สาว แต่มันเป็นความรู้สึกที่สงสาร เป็นความรู้สึกที่คุณปล่อยมือคนคนนั้นไม่ได้ มันเป็นความรักที่จะต้องพยุงกันอยู่ตลอดเวลา แต่ถามว่าในนี้มีความรักไหม มันเป็นความสงสาร มันเป็นความห่วงใย ความอกเข้าอกเข้าใจ และคุณค่อนข้างกังวลกับความสัมพันธ์มากๆ เบื้องหน้านะคะ พยายามที่จะให้ทุกอย่างบรรยากาศในความรักเนี่ยลื่นเริง มีความสุข นึกถึงปลายทางร่วมกันในเรื่องของการวิวาห์งานมงคลต่างๆนะคะ เนี่ยเป็นในเรื่องของการเฉลิมฉลอง แต่ว่าคู่รักค่อนข้างมีปัญหานะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการตกงานไหมนะคะ ในเรื่องของการเงินหรือว่าในเรื่องของสุขภาพเป็นเหตุก็ได้นะคะ สุขภาพของเขา นะคะ แล้วความรักมันดำเนินไปช้ามากๆ ตัวคุณมีความโศกเศร้าอยู่ในใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่า ก็อธิบายบอกใครไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกที่หดหู่ว้าเหว่ด้วยนะคะ ในความรักของพวกคุณถามว่าจะรอดไหมเหนื่อยมากๆนะคะ ใน EP นี้ในเดือนตุลาคมเนี้ยเหนื่อย แต่ก็ต้องทำใจเนาะต้องอดทน ถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อ มันก็ยังไหวแหละค่ะเพียงแต่ว่า ไม่ได้มี passion ไม่ได้มีความโรแมนติก อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเพื่อน เหมือนมีความเห็นอกเห็นใจความสงสารกันมากกว่า นะคะ แต่ไม่ใช่ความรักที่โรแมนติกเลยนะคะ แล้วขอดูความรู้สึกของคู่รักหน่อยจ้าว่าเป็นยังไงนะ ความรู้สึกของคู่รัก เขาเป็นคนที่เฉยๆเรียบๆง่ายๆ ไม่หวือหวาอะไรเลยนะคะ ซึ่งทำอะไรช้าตัวคุณก็รู้สึกว่าอุ๊ยขัดใจมากเลย อยากให้เขาแสดงออกมากกว่านี้นะคะ คู่รักเนี่ยมีปัญหาทางการเงิน หรือว่ามีปัญหาด้านสุขภาพ เขาไม่สามารถทำทุกอย่างให้มัน แบบตอบโจทย์คุณได้ ตัวคุณก็อาจจะเริ่มแบบมีทางเลือกอะไรใหม่ ๆ เข้ามาหรือเปล่า มาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว เพราะนั้นความรักช่วงนี้อยู่ในช่วงของการพยายามแบบทำใจให้แข็งเอาไว้นะคะ จะได้รอดพ้นกันไปนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะ แต่ดู energy แล้วชาวราศีกันลัคนากัน น่าจะมุ่งไปในเรื่องของการงาน ความมั่นคงข่าวดีในเรื่องงาน หรือการเลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่คุณใจจดใจจ่ออยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนาะขอให้คุณใจเย็นๆ อดทนและพยายามดำเนินความรักไปด้วยกันมีเหตุมีผลต่อกันมากๆนะคะ แล้วก็มันอาจจะเป็นบทพิสูจน์ความรักแท้ก็ได้ เพราะว่าความเป็นห้าเหรียญคือการมีปัญหาความไม่เข้าใจตรงกัน มันจะต้องมีการพูดคุยในสิ่งที่คุณอาจจะน้อยใจกับเขาเนี่ยไม่มีเวลาให้เลย มีเวลาให้น้อยมากๆ เหมือนตัวเองถูกลดทอนถูกตัดคุณค่าออกไป คุณก็แค่สื่อสารหันหน้ามาคุยกันเนาะ เพราะนั้นเขาอ้อมองว่าเขาน่าจะปรับปรุง หรือว่ายินดีที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น แต่อาจจะต้องใจเย็นต่อกันให้มากๆนะคะ แล้วก็ใช้ความเห็นใจกันให้มากๆด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะต้องขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการเฝ้ารอติดตามมานานมากๆเลย นะคะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ หวังว่าเราจะได้คุยกันดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ